สวัสดีเด้อ เพื่อนๆทุกคน ผมวิ่งไล่สไตล์นักวิ่งห้วยแถลงนั่นเดะ วันนี้จิพาเพื่อนๆมาซ่อมทีวี LG เพื่อนบ้านยกมาให้ช่วยดูจักนิดเบิ้งว่างั้น ดูไปมันดับแบบเลยไฟแดงยังติดแต่ไม่มีภาพจอมืดว่างั้น เอาก็เดี๋ยวมาดูเพจกันก่อน
เขียนว่า LG LCD TV ขนาดจอภาพ 32 นิ้ว รุ่น 32LN 5120 TC ใช้ไฟฟ้า AC 100 ถึง 240 โวลต์ 50 ถึง 60 เฮิรตซ์ 1.3 แอมป์ 80 วัตต์
มา ลองเสียบกันนั่นดิ เพื่อนบ้านบอกว่า ดับ แล้วไฟแดงยังติดอยู่ ต้องลองก่อน เสียบปั๊บเปิด ปั๊บ สั่งเปิด เปิดด้วยรีโมท ไฟ standby ติดอย่างเพื่อนบ้านบอกแหละแดงๆอยู่เนี่ยแต่จอมืดเอาเดี๋ยว มาลื้อกันเลยดิ ว่าเป็นอะไร เช็คภาคไฟก่อน ขออนุญาตลื้อก่อน ลื้อเอาก่อนเด้อง่ายๆใครก็ลื้อได้ดอกไอ้นี่ลื้อแค่ฝาหลังเนี่ย น็อตมีไม่กี่ตัว ลื้อฐานออกแล้วก็ดึงออกก่อนเนี่ย ฐานออกหมดแล้วก็ค่อยๆยก ขยับซ้ายขยับขวาดูสิ ยกออกเลย ลื้อฝาหลังออกมาเรียบร้อยเลย ก็มาเสียบ แล้ววัดไฟภาค supply ดูก่อน ไฟ300แล้วก็ ชุด backlight เปิดสตาร์ทด้วยรีโมทสั่ง เอา ตั้งไปที่กระแสตรง ก็ แดงจับ ขั้วบวกของ C300 เนี่ย ดำจับลบเนี่ยไฟขึ้นไหมล่ะไฟขึ้นนะเดี๋ยวเนี่ยดูมิเตอร์เนี่ย317 โวลต์ ไฟ300มี ดูไฟ backlight ที แดงจับบวก แล้วก็ วัดเทียบกาว body ที มีเลยเด้87 โวลต์ไฟ backlight 87 โวลต์ ถ้ามีหลอดเนี่ยตอนนี้หลอดจะต้องติด ถ้าหลอดไม่เสียนะ หลอดหน้าจอจะต้องสว่าง แต่ทำไมมันไม่สว่าง เอาเดี๋ยวลองปลดชุด backlight ออกดูก่อนแล้ววัดอีกทีนึงว่าไฟมันได้เท่าไหร่ ปลดออกก่อนเนี่ย ปลดออกแล้ว วัดเทียบกาวดูที่ว่าไฟมันไปเท่าไรล่ะ ว่ามันพอจะทำงานได้จริงไหม แดง จิ้มบวกเหมือนเดิมนี่ชุด backlight อ้าววัดเทียบกาว เนี่ย130กว่าโวลต์131โวลต์ แสดงว่า backlight มีปัญหาแน่นอนอะแจ็คลำโพงนี่ ถอดก็ยกออกวางง่ายๆหรอกนี่ นี่ก็ถอดคือกัน ยกวาง ค่อยๆพเยอะขึ้นไง งัดแรงเดี๋ยวก็ จอแตกกับงาน เกิดเลยค่อยๆเอา พอเราก็ ยกออกมาไง งัดออก ถอดครอบจอพลาสติกออกแล้วเนี่ยสีดำเนี่ยก็จะเห็นสีปีเนียมครอบอีกชั้นหนึ่ง ตัวนี้ชั้นนี้ต้องระวังค่อยๆอย่างมาก เพราะมัน กดจอโดยตรงเลยตัวนี้ มีน็อตสี่แฉกอยู่ ถอดเอา ถอดออกเลยเนี่ย สี่แฉกตัวน้อยๆเนี่ย ถอดหมดแล้วก็งัดออกมา ค่อยๆเด้อมันครบจอ เห็นไหมเราเนี่ย จอวางอยู่นี่เลย สายแพจอนี่ค่อยๆงัดออก สายแพจอ ตัวนี้ติดไปกับจอตัวสำคัญเลย นี่ พลาสติก ไปสำหรับเสียบ งัดจอขึ้นข้างๆ เข้าไปไงงับ นี่ เสียบไปยังเนี่ย แล้วก็กระดาษเนี่ย เยอะจอมานิดนึงกระดาษแย่เลย เนี่ย แย่แล้วก็ค่อยยกพลาสติกเสียบเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ กระดาษเนี่ยแย่เข้าไป แย่เข้าไปลึกๆแล้วก็พับ แล้วก็ยกจอเลยทีนี้ แล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ เนี่ย บางเลย อาศัยความสามารถอาศัยฝีมือนิดนึงเนี่ย งั้นเราก็ยกขึ้นนี่ หนึ่งแผ่น สองแผ่น สามแผ่น สี่แผ่น มีแผ่นกระจายแสงเนี่ยแผ่นเกลี่ยแสงเนี่ยอีกสี่แผ่นเดี๋ยวจะมาวัดดูก่อนว่า มันติดไหมหรือมันขาดไหมหรือมันแสง น้อยเกินไป วัดก่อนเด้อ วัดรวมเลยทั้งหมดทุกหลอดเลยทีเดียว มา3หลอดนี่ไม่ติดเลยเนี่ย1 2 3เนี่ยไม่ติดเลยนะติดไม่ครบนี่อีกหลอดนึงเนี่ย ข้างสีแดงเนี่ยข้างที่จิ้มนี่อีกหลอดนึง มันขาดไป4หลอดเด้ เอามา เดี๋ยวลื้อ รื้อเปลี่ยนก่อนปกติมันต้องติดเต็มอย่างที่เคย บอกกันแหละมันต้องติดเต็มนี่เลยทุกหลอด ต้องสว่างเท่ากันนี่มันติดไม่หมด นี่เนาะ ขาดไป4หลอดไม่ติด นี่หลอดที่สั่งมาเนี่ย787 787คืออะไร787ก็คือ แถวที่1 1 2 3 4 5 6 7คือ7หลอด8ก็คือแถวที่2 1 2 3 4 5 6 7 8แถวที่3ก็1 2 3 4 5 6 7รุ่นนี้ LG รุ่นนี้ใช้หลอด787แต่ละรุ่นใช้ไม่เหมือนกัน อันนี้สั่งมาในเน็ตเดี๋ยวนี้สะดวก มารื้อกันเลย รื้อเปลี่ยนเลยสั่งมาแล้ว ห่อมาอย่างดี นี่ ของใหม่ ตามที่สั่งไป อ่ะเดี๋ยวแกะของเก่าออกก่อน เดี๋ยวยกเลยไม่ยากหรอกนี่ยกง่ายๆ เทียบดู แม่นี่เห็นว่า A1 A1 คือกัน เทียบต่อเท่า นี่ A2 นี่ เห็นว่า A2 เท่ากัน นี่ก็อีกแถวหนึ่ง A1 เหมือนกันเลยนี่ เดี๋ยวใส่ก่อนเราก็จะมาวัดดูอีกทีหนึ่ง งัดออกเลย ไม่มีน็อตยึดอะไรหรอกนี่งัดเอาธรรมดานี่แหละ งัดทิ้งเลยเลยนี่ งัดออกเลย งัดแล้วก็ออกเนี่ย ช่างที่ทำเก่งแล้วเนี่ยก็อาจจะมองว่าโอ้เป็นหลอดแบ็คไลท์เนี่ยหมูหมูดอก แต่สำหรับคนที่เขายัง ไม่เก่ง หรือยังไม่เป็นเนี่ยอยากจะทำเนี่ยเผื่อของเจ้าของเสีย ก็ ดูเอาก็แล้วกัน นะ ก็วางลงไป ตามที่ตำแหน่งเขา บอกไว้ ใส่หลอดเรียบร้อยแล้ว ใส่ปลั๊กเลยเสียบปลั๊กเลยเนี่ย กดมัด เสียบเข้าไป ถึงจะได้ลอง กดเข้าไปเลย ปั๊บ ใครที่อยากลองทำของเจ้าของ ก็ ลองดูเด้ลองดูได้ถ้าของเจ้าของเด้อถ้าของลูกค้าหรือของเพื่อนบ้านเนี่ยอย่าลองเด้อ ต้องลองของเจ้าของก่อนเป็นครูบาอาจารย์ก่อน เทสดูก่อนว่าหลอดมัน ติดครบไหมที่สั่งมาเนี่ยเดี๋ยวปั๊บ เปิดแมส เปิดเลยเด้อ ลองดู ติดครบไหม ติดครบทุกหลอดไหมเรา แดงจิ้มบวกอ้าวดำจิ้มลบเนี่ย โอ้ ติดครบเนาะ ติดครบทุกหลอดเลย ที่เลือดเส้นได้ไหมได้ที่เลือดเส้นเด้อติดไหม ติด เส้นที่ สองที่ติดไหมติด ติดติดหมดทุกหลอดเลยเส้นหนึ่งเส้นสองวัดรวมก็ติดวัดเดียวก็ติด ติดหมดทุกหลอดแล้วก็ประกอบเด้อ ใส่แผ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาใส่จอด้วยนี่ จอมาใส่เนี่ยก็ยกมาทั้งกระดาษอย่างเงี้ยกระดาษนี่จะโดนเอาออกวางเลย ดูมุมให้ดี ไม่ต้องไปกดออกวางนี่ มองซ้ายขวาดีแล้วก็ ดึงกระดาษออก วางเรียบร้อยแล้วก็ดึงค่อยๆดึงกระดาษออกเนี่ย อย่าให้มันเกยขอบด้านไหนด้านหนึ่งอย่าให้เกยเด็ดขาดเลย ถ้ามันเกยขอบเนี่ยเวลาเรา ประกบหรืออะไรเนี่ย มันมีสิทธิ์แตกได้ กรอบหน้าจอพลาสติกนี่ กบเข้าไปตามเดิม เรียบร้อยแล้ว ประกอบเด้อตัวนี้ ลำโพง ลงใส่ไปเสียบปลั๊ก เสียบแจ็คนี่ เสียบแจ็ค แมป แจ็คไล่เสียบ ปิดฝาหลังเลย ยึดฐานเข้าไปเลยเดี๋ยวจะได้ลองเดี๋ยวที่นี่ ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาลองกันเลย เก็บไฟลองเลยสัญญาณเข้าได้เอาเสียบปั๊บ เปิดดิ สั่งเปิดติดไหมเรา เป็นแบ็คไลท์ไปแล้วเนี่ย อ้าวมาแล้วเดี๋ยวเนี่ย มาแล้ว อ้าว ใช้ได้แล้วเด้อเนี่ย หลังจากเปลี่ยนหลอด backlight จอมืดไปเนี่ย เปิดลองแล้ว แจ๋วเลย แจ่มภาพสวย เดี๋ยวมาสรุปปัญหากันเลยวันเนี่ย จอมืด ไฟติด standby ไม่มีภาพเปลี่ยนชุด backlight ไปเนี่ย ก็ใช้ได้ แบ็คสรุปว่า backlight เสีย สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมเนี่ย ก็ขอให้อย่าเจ็บ อย่าจน โชคดีมีเงินใช้ทั่วหน้าทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้า จะซ่อมอะไรจะทำอะไรก็ติดตามกันดู มีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกัน ขอบคุณเด้ออย่าลืม กดติดตามให้กำลังใจกัน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ